มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ง่ายมากวิธีสมัครรับเบี้ยความพิการ 800-1,000 บาท ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ พศ 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พศ 2556 กำหนดให้คนพิการมีสิทธิ์ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะตลอดจนสวัสดิการ และความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพและก็พัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ ให้มีขีดความสามารถที่พร้อมในการปรับตัวอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่าและมีความสุข การขอรับเบี้ยความพิการสำหรับผู้พิการที่ปกติจะมีการช่วยเหลือเดือนละ 800 บาทสำหรับผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไป ส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาทนะคะ โดยผู้พิการสามารถรับเบี้ยความพิการได้ ก่อนอื่นต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการค่ะ คุณสมบัติสัญชาติไทย สถานที่ใช้บริการออกบัตรประจำตัวผู้พิการ กรุงเทพมหานคร ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร ณ กรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โรงพยาบาลสิรินธร โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน สถาบันราชานุกูล โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ วัดไร่ขิง ศูนย์บริการคนพิการสายไหม เคหะเอื้ออาทรสายไหม สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินี โรงพยาบาลเด็ก ศูนย์บริการคนพิการจังหวัด สถานที่ยื่นขอมีบัตรประจำตัวคนพิการ กรุงเทพมหานคร ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ งานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลศิริราช ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินี โรงพยาบาลมงกุฎเกล้า ต่างจังหวัดนะคะ ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดหรืออำเภอ ที่มีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จในโรงพยาบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานของรัฐอื่น ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศกำหนด เอกสารหลักฐานประกอบคำยื่น ขอมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ มีบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านของคนพิการ รูปถ่ายคนพิการขนาด 1 นิ้ว ถ่ายมาแล้วไม่เกิน 6 เดือนจำนวน 2 รูป เอกสารรับรองความพิการ เอกสารหลักฐานของผู้ดูแลคนพิการเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับคนพิการนะคะ หรือผู้ดูแลคนพิการซึ่งคนพิการอาศัยอยู่ด้วยตามความเป็นจริง บัตรประชาชนของผู้ดูแลคนพิการ ทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการ ขั้นตอนการบริการออกบัตรประจำตัวคนพิการยื่นคำร้อง ตรวจสอบหลักฐาน ถ่ายรูป ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็มอบบัตรให้กับคนพิการค่ะ นอกจากจะได้รับเบี้ยยังชีพคนพิการ 800 ถึง 1,000 นะคะ ยังมีสิทธิประโยชน์แล้วก็ความคุ้มครองมากมาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ